สวัสดีค่ะ นี่เรามาทำความรู้จักแต่ละขนาดของช้อนกันค่ะ ว่าช้อนแต่ละขนาดมีกี่ซีซีบ้าง ในมาตราวัดในการให้ปุ๋ยให้ยาสำหรับต้นพืช
ให้ปุ๋ยให้ยาสำหรับต้นพืช เราก็จะทำการตวงไปด้วยนะคะ ในถ้วยนี้ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ หนึ่งร้อยซีซี ใช้ช้อนแกงตวงใส่ไปค่ะ
อันนี้เรียกว่าช้อนแกงหนึ่งช้อนแกงเท่ากับสิบซีซ
อันแรกภาษาบ้านเราเขาก็เรียกกันว่าช้อนแกี ง ช้อนแกงมี สิบซีซีค่ะ เราจะตวงใส่นมไปสองช้อนนะคะ หนึ่งช้อนก็มี สิบซีซี สองช้อนก็มี ยี่สิบซีซีค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็เรียกว่า หนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาจะมี ห้าซีซีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช้อนกาแฟก็จะลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็คือ สองจุดห้า ซีซีผงชูรสไป
ใส่
หนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาเท่ากับ ห้า ซีซีช้อนกินข้าวนี่เขาเรียกว่าช้อนโต๊ะนะคะ
ส่วน
มี สิบ ซีซีกินข้าวและช้อนแกงมีปริมาณเท่ากันเลยนะคะ
ช้อน
สิบ ซีซี ลองมาเทวัดกันค่ะ ว่าเท่ากันจริงหรือเปล่า ก็เท่ากันนะคะ สิบ ซีซี ส่วนของปริมาณ หนึ่งฝาของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะอยู่ที่ หก ซีซี หรือ หกจุดห้า ซีซี ค่ะ ลองเอามาเทที่ช้อนชาดูค่ะ ว่าจะล้นช้อนจริงไหม ก็ล้นนะคะ เพราะว่าปริมาณฝาของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมีซีซีเยอะกว่าค่ะ เราลองเอามาเทใส่ช้อนแกงดูมั่งนะคะ ในหนึ่งฝาของเครื่องดื่มชูกำลัง ก็จะได้เท่ากับเกินครึ่งช้อนแกงนิดหน่อยนะคะ
ก็
เป็นมาตราการวัดของช้อนนะคะ ในแต่ละขนาดว่ามีกี่ซีซีบ้าง ถ้าเราไม่ลองวัดเราก็ไม่รู้นะคะ การใส่ปุ๋ยใส่ยามากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปพืชก็ไม่งามค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ